อยู่ช่องเดิมนะ เราก็จะบอกว่า ใครอยากไปดูเราเล่ว่ายน้ำไปดูกันเลยไหม ไปดูกันเลย
ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ่ายแล้วใช่ไหม ไป ไปจะเอาตั้งแต่ลงสระเลยไป เอาติ๊กมาพามันเอาไอ้หน้าไอ้นี่ไหวด้วยติ๊ก
อ่ะ มาก่อน ไหนเอาไหน เหรอ นะ อีกนิดอีกนิด
เอามาเกาะอันนี้ดูนะ
อ่า มุดน้ำอ่ะมุดน้ำก่อนเงี้ยนะมุดน้ำสองที
อ่า
อ่า อ่ามุดน้ำอีก
เอาหมดอีกถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เอา
อีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึง
เอาหนึ่งสองสามเอานานๆเออ โอ้ยไปนิดเดียวเอง เอาเอาโฟมเกาะไปที่ไหนยายจะได้ถ่าย
ได้ยังทีเนี้ย
จะไปถ่ายด้านหน้า
อ้าว จะได้สวยๆจะได้ภาพสวยๆหน่อย
ไป เอาเร็ว
หนึ่งอ่ารอบเดียวก็ขึ้นแล้วรอบเดียวขึ้นแล้วลูก
รอบเดียวนะไป
เออไปนิดเดียวไปครึ่งเดียวไปครึ่งเดียว
เอามือจับอันนั้นสิจับเออไป
เอาโฟม
เดี๋ยวยายไปถ่ายข้างหน้าให้
เออขึ้นไป เห็นไหม ไปเลย
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ต้องอยู่ข้างๆนู่น
โฟโฟหันมาทางนี้
ดูพี่นนท์น่ะนู่นนู่นนู่นตามพี่นนท์ไป
หันมาทางนี้
ไปตรงๆเลย เอาเลี้ยวเหรอเอาพอแล้วเหรอ
<laughs>
พี่นนท์เลย เอาเห็นเห็น
เอามาเก่งเก่งจังเลยมามาถ่ายสวยๆมาไป
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้โอ้สวย แล้วใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
จะได้เพื่อนดูสวยๆเอามาถ่ายมามาใกล้ๆเร็ว
อีกนิดเดียวใกล้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วถึงแล้ว
เห็นไหมถึงแล้ว
อืม หันหน้ามาสิสิเนี่ยหันหน้าสิ อ่า เอาพอแล้วนะ
พอยัง พอยัง
พอยัง
พอแล้วจะเกาะขอบสระใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ว่าอย่างนี้ ตีน้ำก็ได้เอาขาตีน้ำอ่ะ
เกาะขอบสระเอาตีลูก
ตีน้ำ มานอนตีน้ำกัน มาเกาะขอบสระตีน้ำกันมาจะไม้พี่นนท์ด้วยลูกจะให้พี่นนท์ด้วยขยับมาหน่อย หนึ่งสิบครั้ง หนึ่ง
โอ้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 ยายเปียกยายเปียก <laughs>
อ่า
อ่ะ
ได้กี่ครั้ง ไม่รู้ ไอ้นนท์เราให้น้องเกาะขอบสระ โอ้เหนื่อย เหนื่อย
หลวงพ่อยัง ขึ้นได้แล้วมั้ง
แม่ให้ติ๊กไปส่งหรือ หรือเปิ้ลจะมารับ
ก็ ก็จะให้ไปส่งน่ะเพราะว่าจักมัน
ไปส่งไปส่งอยู่บ้านได้ไหม
เออเพราะว่ามัน
ได้ได้
มันโทรโทรมันตีมามันต้องโทรมาก่อน
อ๋อได้ อยากให้เล่นน้ำก่อนพี่โฟเกาะขอบกันเราว่ายน้ำกัน
เกาะว่ายไปทางนู้นเออเก่งเก่งอ่ะ โอ้ยยายเปียกยายเปียก
นนท์ยายบอก ออกกำลังกายในน้ำ ยกขา ได้ไหม
ลองเอาโฟมว่ายเล่นไหมล่ะลูก ว่ายใกล้ๆขอบสระเนี่ยเอาไหมเอาโฟมไหม
แค่เอามือขยับน้ำเราก็สามารถลอยตัวได้ไม่เกี่ยว นะ เนี่ย นอนอยู่นะ
เห็นไหมเขานั่งเลยนะเห็นไหม
ยายถ่ายหนู
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง มาวันหลังยายไม่ถ่ายแล้วนะโฟยายเหนื่อยนะมาให้นั่งถ่ายอยู่อย่างเงี้ย ยายเหนื่อยแล้วนะ
ขอว่ายว่ายไปนิดนึงแล้วก็กลับมา
ติ๊กว่ายนิดนึง ฮะ
หนูว่ายเอง
เออว่ายเองก็ว่ายเสีย <laughs>
โบ ใคร
อะไรอ่ะ
ใครชอบปลาหมึก
เออ เออใครเอา ใครเอาไข่ปลาหมึกมา
ปลาหมึกมาเล่นน้ำ
เออไข่ปลาหมึกไว้เล่นน้ำ ไปว่าไปอีกทีเดียวเดี๋ยวยายจะพาให้ พอแล้ว จะได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว อ่า โอ้ทำไมไม่เอาหมวกมามันจะไม่ ผมติดหน้าปิดตา
โอ๊ยยังว่ายไปไม่ได้เลย มาค่ะเราจะว่ายกลับไปตรงขอบ ยากจังวะ โอ๊ย ไม่อยาก
ปั๊มลมเลยครับสามครั้ง ปั๊มลม ต่อลูกบอล
หนูจะลองปล่อยมือแล้วก็มุดน้ำ
จ้า อันหนึ่งสองสาม ปล่อย เออ <laughs> พอแล้วไป เดี๋ยว ปิดแล้วนะ